เครื่องปั่นบริหารกล้ามเนื้อขา ระบบไฟฟ้า สามารถปั่นเองได้ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง เครื่องปั่นสามารถตั้งเวลาหยุดได้ สามารถปรับเดินหน้าและถอยหลังได้ ปรับความเร็วได้ 4 ระดับ นอกจากนี้ยังสามารถปรับเอียงได้สำหรับผู้ป่วยที่เคลื่อนย้ายลำบาก เราสามารถเอาเครื่องปั่นตัวนี้ขึ้นไปตั้งบนเตียง ให้ผู้ป่วยได้ปั่นขณะนอนได้ วิธีการใช้งานรีโมทคอนโทรล ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มตั้งเวลา สามารถตั้งได้ตั้งแต่ 3-15 นาทีครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังครับ สมมติเราปั่นเดินหน้าอยู่ แต่อยากจะปั่นถอยหลัง เราสามารถกดปุ่มตัวเนี้ย เครื่องมันจะหยุดไปสักพักหนึ่ง แล้วมันจะปั่นกลับหลังให้เลยครับ สำหรับปุ่มตรงกลาง ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มบอกสถานะต่างๆ เช่นเวลา แคลอรี่ที่ได้ แล้วก็รอบที่ปั่นครับ ส่วนปุ่มมุมล่างขวานี้นะครับ เป็นปุ่มปรับความเร็ว สามารถปรับความเร็วได้ตั้งแต่ 15 ถึง 60 แต่ว่าถ้าหากเราต้องการปรับความเร็วที่ละเอียดกว่านั้นเนี่ย เราสามารถกดปุ่มตรงกลางค้างไว้ จนมีสัญลักษณ์คำว่า SP ขึ้น เราจะสามารถปรับความเร็วได้ละเอียดยิ่งขึ้นครับ โดยกดปุ่มด้านบนขวาเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็ว แล้วก็กดปุ่มด้านล่างขวาเนี่ยเป็นการลดความเร็วครับ พอเราตั้งเวลาแล้วก็ความเร็วเริ่มต้นได้แล้วเนี่ย เราก็กดปุ่มด้านบนเป็นการเริ่มได้เลยครับ หรือว่าถ้ากดอีกทีเนี่ยจะเป็นการหยุด